ฟังโวนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจําวันที่7มกราคม2569ครับที่ต้องบอกเลยว่าโดนแล้วโดนจริงๆพนมเป็สส่อแต่ครับเพราะตอนนี้ชาวคอมเมนต์กว่า2,000คนเนี่ยแห่ประท้วงอดอยาก ขณะเดียวกันครับฮุนเซนเองก็ออกมาคลั่งแล้วคลั่งอีกล่าสุดเนี่ยมีการออกมาโพสต์แถลงการ์ว่ายังไงก็ไม่ยอมเสียดินแดนจากการใช้กําลังของฝั่งไทยเราพร้อมกับอวสานคขมรอีกรอบหนึ่งครับทับเพเรือไทยเราเนี่ยแฉจุดตายกับการซุกคลังแสงที่เรียกได้ว่าอาจจะโดนเวทีโลกเนี่ยประนามยับเยินบวกกับพื้นที่ปราสาทต,ตาเมินทมครับที่ฮุนเซนเนี่ยยังอยากได้ยังไม่ยอมบอกว่ายังเป็นพื้นที่พิพาทอยู่ไม่ใช่ฝั่งไทยเราแต่อย่างใด โอ้โหแต่และเรื่องราวหุนเซนก็พูดมาได้นะครับตอนนี้เริ่มที่จะมีการมายั่วยุไทยเราอีกรอบหนึ่งกับการถแถลงการต่างๆนานา,นาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าหุ้นเซนคลัง่งและก็ยังเห่าไม่เลิก นะครับพูดแบบนี้เนี่ยตามแนวชายแดนจะสงบสุขได้อย่างไรครับกับการโพสต์ออกมาล่าสุดของผู้นำาเมนอย่างฮุนเซนที่เดี๋ยวมาบอกว่าเป็นวันในชัยชนะในการครบรอบ47ปีของกัมบูชาครับแล้วยังมีการพาดพิงถึงไทยได,ด้วยบอกว่าไทยเราเนี่ยจะเริ่มสงครามลุกรานอย่างโหดร้ายกับชาวกัมบูชาตามแนวชายแดนภายใต้ข้ออ้างในการปกป้องความมั่นคงและก็อธิปไตยของตัวเองแต่ว่าเป็นการโจมตีอย่างหนักต่อกกำลังฝั่งกัมบูชาและก็มีการใช้อาวุธสมัยใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางทะเลและก็ทางอากาศซึ่ง Sen, นุนนเ่ เหมือนจะ บีบให้ตัวเองเป็นเหยื่อนะครับบอกว่าเกาหลกัมพูชาก็มีการใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองอย่างเด็ดขาดซึ่งรัฐบาลกัมบูชาเนี่ยได้ใช้ความอดทนอดกลั้นครับพยายามแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนกับประเทศไทยอย่างสันติและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเสมอมาแต่ว่าฝ่ายในเราครับข่มินบอกว่ากลับกลายเป็นขยายการโจมตีและก็ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงดังกล่าวคือจริงๆฮุนเซนเนี่ยโพสต์ยาวกว่านี้เยอะมากนะครับโดยหลักๆที่โพสต์มาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการประกาศช,าช,าช,าชานะนะกับโอกาสครบรอบ47ปีในห่วงของขมรนแดง แต่ใช้เวทีนี้เนี่ยมาผูกกับเรื่องประวัติศาสตร์ สถานการณ์แนวชายแดนไทยของเรานะครับจริงๆอยากจะพูดถึงวิธีขมิ้นแดงแหละสำหรับฮุนเซนแต่ว่าเอาย่างไงก็ขอพลาดพีนหนึ่งไทยเราหน่อยบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มต้นการรุกรานทางทหารนะครับต่อเทปไตยและก็บูรณาภาพแห่งดินแดนซึ่งก็ยังมีการเน้นย้ําว่ากัมพูชาจ,จะไม่ยอมอ่อนข้อในเรื่องของดินแดนและก็ศักดิ์ศรีของชาติแม้ว่าจะเดินหน้าสู่สันติภาพแล้วก็ตามรวมไปถึงยังมีการขอบคุณนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนและก็อาเซียนที่มีบทบาทในการเข้าข้างขมิน้นบวกกับตอนท้ายเนี่ยก็มีการปลุกกระแสะความ รักชาติและก็ความสามัคคีครับเรียกร้องให้ชาวเขมรน,นั้นหนุนรัาฐาบาลและก็กองทัพอย่างหนึ่งที่สุดคือมันยังมีอีกข้อมูลนึงจากฝั่งเขมรน,นะครับที่ดูเหมือนจะยังไม่ยอมเกี่ยวกับเรื่ององภาษารต,ตามมนทมนะบอกว่าไทยเราไม่สามารถครอบครองได้ และก็ไม่สามารถอ้างสิทธิเหนือพื้นที่นั้นได้เพราะยังอยู่ในสถานะพื้นที่พิพาทเอาไว้อยู่พิพาทได้ยังไงครับเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่บูรณะขึ้นมาแต่ก่อนเนี่ยภาษาตางมณทมแทบจะไม่ได้มีอะไรเป็นตัวประสาทเลยนะครับเราก็มีการบูรณะแต่ขมรอยู่ดีครับเราบูรณะแบบสวยงามก็อยากจะมาได้ของเราซะอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับพอให้เข้ามาร่วมชมด้วยกันเนี่ยกลายเป็นว่าอยากจะยึดเป็นของตัวเองซึ่งณนะขณะนี้สถานการณ์ล่าสุดบริเวณภาษาตางมณทมครับไทยเราก็ยังรักษาเอาไว้ได้นะครับ lại subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ อาจจะเสียหายบ้างเพียงเล็กน้อยกับช่วงที่ขมรเนี่ยยิงถล่มเข้ามาในห้องการสู้รบและก็จะพยายามขึ้นมายึดปราสาทตาเมนทมเอาไว้ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ทางกองทัพของเราครับก็สั่งวางกําลังครับอุดรอบตัวปราสาทตาเมนทมเลยเพื่อจะควบคุมพื้นที่เนี่ยให้ได้เบสดเสร็จและก็สถาปนาความมั่นคงเอาไว้ให้ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นการอับเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราส่วนอีกเรื่องเราวนึงครับต้องบอกเลยว่าฮุนเซนไมเกรนขึ้นอีกแล้วเพราะล่าสุดเดือดถึงถนนหลวงขมรเลยเนื่องจากแรงงานกัมพ สหลังจากถูกนายจ้างชาวจีนเนี่ยดูหมิ่นศักดิ์ศรีโอ้โหตอนนี้เกิดเหตุแรงงานชายหญิงกัมพูชาก,กว่า2,000คนครับมีการรวมตัวชุมนุมปิดการจราจรบนถนนหมายเลข3าเพื่อที่จะแสดงความไม่พอใจหลังจากมีแรยงานว่าเนี่ยนายจ้างชาวจีนครับใช้ถ้อยคําดูหมิ่นเหยียดยามกล่าวหาว่าคนกัมพูชางโง่จนสร้างความโกรธแค้นและก็กระรบศักดิ์ศรีแรงงานอย่างรุนแรงเลยของขมรน,นะครับรวมไปถึงไม่จ่ายเงินเดือนพวกเขาเนี่ยน่าจะมา3เดือนแล้วเพราะในทุนชาวจีนเองก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันครับกับเศรษฐกิจของขมรที่ย่ำแย่เห ในตอนนี้อาจจะพังทั้งระบบเลยก็ได้ซึ่งการชุมนุมดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลให้การจราจรครับติดเป็นวงกว้างมากๆนะครับท่ามกลางกระแสว,วิจารณ์ว่าไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยชาวกคมาดเลยเรื่องไงครับที่ปะทวงก่อนหน,นี้คือมันมีข้อมูลออกมาเยอะมากนะครับคือหัวหน้าชาวจีนเนี่ยก็มีการวิจารณ์หมิน่นแรงงานชาวกัมพูชาและก็ไม่ยอมปิดให้เป็นวันหยุดพัก กับชาวขเขมรเนื่องจากวันที่7วันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นวันแห่งชัยชนะของขเขมรด้วยหรือเปล่าแต่ว่านายจ้างชาวจีนเนี่ยไม่ยอมให้หยุดนะครับก็เลยมีการประทวงขึ้นมาบวกกับการจ่ายเงินเดือนบวกกับเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันคงจะถึงทางตันแล้วกับขมินเองซึ่งถามว่ามาสะท้อนอะไรกับฮุนเซนไหมก็สะท้อนแบบเต็มๆนะครับเพราะอำนาจตระกูลฮุนเนี่ยเริ่มสั่นคลอนแล้วก็ได้เมื่อขมินเข้าใกล้ภาวะที่อาจจะมีความยจ้าแย่ทุกทางเลยปัญหารุมร้อมนะครับแนวชายแดนก็เสียเปรียบไทยเราเยอะมากเรื่องการเมืองเองก็จะมีกลุ่มที่โค่นล้มฮุนเซนและก็เริ่มจะ,จะหาความจริงกับตระกูลฮุนซักทีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพัฒนาอะไรให้กับประเทศขมินบ้างจริง,รงๆนะครับนอกจากว่าก่อวอดชาติยมขึ้นมาอย่างเดียวแต่การก่อวอรดบนนี้มั เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนเดิมด้วยไทยเราเอาจริงไทยเราถล่มแบบจับจับมันก็เลยสะบัดให้กระทบกับฮุ้นเซ็นเยอะมากๆนะครับเอาเรามาตามกันต่ออีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงทัพไทยของเราเนี่ยที่มีการแฉคำหมิ่นบ้างกับหลักฐานคาตาเลยที่กัมพูชานั้นถึงกับยอมรับและก็ปฏิเสธไม่ออกเกี่ยวกับคลังแสงที่เรายึดได้ครับบวกกับทุ่นระเบิดดัดแปลงกระสุนปืนใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนโดยก็เป็นกองทัพเรือเองนะครับที่มีการชี้แจงออกมากับกรณีที่กระททรรวงงมาาไยขอกัูชคบ ก่อนหน้านี้ก็มีการออกแถลงการออกมาปฏิเสธการรายงานข่าวของสื่อมวลชนไทยเรานะบอกว่าเราเนี่ยไปยึดพื้นที่ยึดดินแดนของเขมรซึ่งก็มีการเข้าเคลียร์บริเวณบุดี่คาสิโนธรรมดานะครับที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ย เคยใช้เป็นฐานที่มั่นแล้วหน่วยนายวิของเราครับก็มีการตรวจยึดอาวุธของฝ่ายกัมพูชาได้จํานวนมากจากคลังแสงในกัมพูชาเนี่ยอ้างว่าเป็นของหน่วยตํารวจตะเวนชายแดนของตนเป็นดีน่าตกใจมากก็คือทุ่นระเบิดที่มีการดัดแปลงจากทุ่นระเบิดรถถังครับและก็ดัดแปลงจากกระสุนปืนใหญ่จํานวนหนึ่งอยู่ในลักษณะที่จุดชนวนด้วยกระแสไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่เข้าขายต้องห้ามตามบรรทักกรณี ระหว่างประเทศโดยเฉพาะนุสัญญาตะวาเนี่ยว่า้วยการห้ามใช้สะสมผลิตและก็ถ่ายโอนทุนระเบิดที่จะเป็นอันตรายต่อบุคคลแล้วสิ่งที่มันโบแตกที่สุดนะครับกองทัพเรือนเนี่ยก็บอกว่าทางการของเขาเ,เองครับออกมายืนยันผ่านแถลงการณ์ว่าคลังอาวุธด,ดังกล่าวเป็นของฝ่ายกัมพูชาเองซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับพยานหลักฐานและก็ภาพถ่ายสําคัญกับข้อมูลที่ไทยเราเนี่ยรวบรวมเอาไว้จากพื้นที่แล้วมันก็ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับถึงการครอบครองแล้วก็การกระทำที่ละเมิดพันธกรณีเกี่ยวกับอนุสัญญาต่างๆที่ไม่อาจปฏิเสธได้แล้วดังกองทัพเรือครับก็บอกว่าขอให้ขมรนเนี่ยปฏิบัติตัวเป็นภาคีอย่างเคร่งครัดแล้วก็ยุติการบิดเบือนข้อเท็จจริงสักทีหนึ่งและก็ร่วมกันสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการแก้ปัญหาแนวชายแดนด้วยสติวิธีอย่างแท้จริงเป็นการอัปเดตออกมานะครับคือเรามีหลักฐานแบบหลายอย่างมากที่จะไปโชว์อัตว่า ไปโชว์ให้เวทีโลกดูก็ไม่แปลกใจเลยที่ขมรนเนี่ยฟ้องร้องอยู่เอ็นไปยังไงก็ไม่มีใครสนใจจริงๆนะครับเนื่องจากเขาก็รู้แหละว่ามันโกหกมันแบบกะล่อนปิ้นป้อนสุดท้ายไทยเรามีหลักฐานทุกอย่างทุกประการแต่อันนี้เนี่ย น่าจะหนักสุดนะครับเพราะว่ามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดทั้งบุคคลทั้งดัดแปลงและก็แสแบเครื่องเนี่ยที่เป็นอันตรายมากๆต่อฐานในเราส่วนอีกกรณีหนึ่งครับพูดถึงโซนกองทัพเรือกันแล้วเนี่ยมาพูดถึงเขื่อนดักตะกกนของขมรกันบ้างที่ล่าสุดนั้นบริเวณชายแดนตราดและก็กาะกงครับมีคลิปจากทางฝั่งกัมบูชาว่าชายรถแบคค็กโฮเนี่ยขุดต่อจากแนวเขตเดิมที่ขุดไปก่อนหน้านี้แต่กลับกันทันทีครับกลายเป็นว่าทิศทางการขุดเนี่ยรอบนี้ขุดเข้ามามุ่งหน้าเข้าหาฝั่ง แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัดขาดไปเลยซึ่งก็เหมือนจะสร้างเป็นเกาะหรือเปล่าสําหรับเขมรคือเหลี่ยมจัดมากๆนะครับคือเราบอกให้ขุดขมรก็เหมือนจะไปซาะร่องนิดนึง แล้วให้ร่องตัวนั้นเนี่ยมันขาดซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะไล่เรียงมาก,กับเข้าหาฝั่งมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเหลือเกาะอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่รู้ขวานจะเอาไว้ทําอะไรคือเหลี่ยมจัดจริงๆนะครับเรื่องนี้ก็ต้องตามต่อว่ากองทัพเรือเนี่ยจะมีมาตรการอะไรไปกดดันให้ขามานขุดส่วนที่เหลือหรือเปล่าต้องทําใจไว้ก่อนเลยครับขวมนก็จะอ้างว่ามันขุดไม่ได้เพราะว่ารถเนี่ยวิ่งไปไม่ได้แล้วเนื่องจากทางขาดคือเหลี่ยมจัดเหลี่ยมแบบไม่รู้จะพูดยังไง กัับฝ่งงงของขออเมแต่ที่สรุปได้ก็คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจุดยืนชัดเจนแน่วแน่ที่ขมิพยายามแถลงการออกมาเนี่ยก็คือไม่ยอมรับเขตแดนที่ไทยเราใช้กําลังและก็อยากจะพยายามให้พลเรือนของตัวเองเนี่ยกลับเข้าพื้นที่ต่อได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนตอนนี้เหมือนจะมีรายงานว่าเราสามารถยืดบดรีเพิ่มได้เนี่ย กับเนิน400นะครับที่เขมรถอยร่นออกไปเนื่องจากจุดนั้นเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมากเกินไป1 400เนี่ยอยู่ใกล้กับพื้นที่เขาสัตตสมด้วยและยังมีอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นโอสเมทเนี S ่ย e 네ก็เริ่มที่จะเป็นเมืองร้างของฝั่งเขมรนเพราะว่าขาดน้ําขาดไฟขาดระบบสาธารณูปโภคเนี่ยอัมาพาตตั้งแต่การสู้รบทําให้ตอนนี้คนคเขมรครับเดือดร้อนแล้วก็บางคนเนี่ยต้องออกจากพื้นที่ เพราะไม่มีน้ําไม่มีไฟใช้เพราะว่ามันต่อมาจากฝั่งไทยเรานี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจํากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวฮุนเซนตอนนี้ถ้าเกิดผมเป็นฮุนเซนนะอาจจะกุมขมับเลยก็ได้แต่ว่าฮุนเซนคงไม่กุมขมับ เพราะว่าเขามีชีวิตท,ที่สบายใจอยู่แล้วทําอะไรก็ได้แต่คนขเขมรน,นี่แหละที่มีการประท้วงกันออกมาคนที่อยู่แนวชายแดนก็เลือดไม่จะไม่ไหวแล้วก็ตั้งคําถามมากขึ้นเหมือนกันนะครับคงต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นไปอย่างไรแต่ผมก็ยังย้ําคําเดิมว่าจะไปไว้ใจขเขมรไม่ได้นะครับไม่ว่าจะพูดดียังไงก็ตาม คขเมนเป็นชาติที่ไม่น่าไว้ใจจริงๆก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันหลังจากนี้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมช,มชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัเต็มกันได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่กับเขาเด็ในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย